อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ไลลาสารณีรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในช่วงของเปิดโลกธุรกิจในรายการเปิดโลกมุสลิมค่ะเราออกอากาศกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เลยตอนที่แล้วนะคะในช่วงของเปิดโลกธุรกิจเราได้คุยกับท่านวิทยากรท่านหนึ่งที่พูดถึงธุรกิจ networking ออนไลน์หรือ online networking เรายังค้างคากันอยู่ค่ะว่ามันเป็นยังไงรูปแบบจะทำกันยังไงธุรกิจจะเป็นยังไงวันนี้นะคะคุณเทพภูวิทย์ยังอยู่กับเราอีกตอนหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมเทพภูวิทย์เตชะสมบูรณกิจครับ ที่ปรึกษาทางด้าน digital marketing ของกลุ่มเบอร์จายากรุ๊ปครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปตอบคำถาม เบอร์จาย่าอีกแล้ว
ครับ
ย้ำกันอีกสักนิดค่ะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนิดหนึ่งว่าเบอร์จาย่าคืออะไรคะ
ครับกลุ่มเบอร์จายากรุ๊ปนี่เป็นกลุ่มเศรษฐีอันดับ 5 ของมาเลเซียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจมากมายเลยครับ มีธุรกิจเยอะแยะ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งใน หลายธุรกิจนั้นก็คือเราเป็นเจ้าของ 7-Eleven นะครับที่มาเลเซีย
อืม
เป็นเจ้าของ รถยนต์นะครับ
ค่ะ
dealer รถยนต์นะมาสด้าสโกด้าแม้กระทั่งแอสตันมาตินนะครับแล้วก็มีโรงแรมรีสอร์ทสนามกอล์ฟนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเราก็จะมี
อืม อืม อืม
เรื่องดิจิทัลที่เรากำลังเริ่มขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีออฟฟิศอยู่ 27 ประเทศทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดมาแล้วนะครับใน บริษัทนี้เราเปิดมาแล้ว 37 ปีที่มาเลนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทที่ยืนยันได้เลยว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงมากนะครับ
อืม ค่ะที่เราต้องพูดถึงเบอร์จาย่ากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามีผู้ที่โทรเข้ามาสอบถาม
ครับ
หลายรายเลยนะคะหลังจากที่เราได้ออกอากาศไปแล้วว่ามันจะมั่นคงไหมไม่ใช่มาเปิดธุรกิจเสร็จพอได้สมาชิกเสร็จแล้วหายไปเลย
ครับ
อะไรแบบเนี้ยยืนยันได้เลยไหมคะ
ยืนยันได้เลยครับเราอยู่ในประเทศไทย 17 ปีนะครับไม่เคยไปไหนครับแล้วก็ที่มาเลเราเปิดอย่างที่บอกครับเปิดมา
อืม
37 ปีฉะนั้นธุรกิจที่เปิดมา
ค่ะ
37 ปีแล้วถ้า17 ปีในประเทศไทยยังไม่เคยไปไหนเลยนี่ถือว่าเป็นบริษัทที่ผมว่าน่าเชื่อถือได้มากที่สุดแล้วครับ
จากประสบการณ์ที่บริหารในกลุ่มเครือข่ายธุรกิจหลายอย่าง
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven รีสอร์ทนะคะมีอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
มีธุรกิจรถด้วย
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าถ้าร่วมทำธุรกิจกับเราแล้วคุณจะไปต่อได้
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
<laughs> ค่ะแน่นอนเลยนะคะคราวนี้เรามาพูดคุยกันถึง
ครับ
concept ของ online networking ก่อนค่ะ
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็น online networking มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ครับต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยออนไลน์เป็นส่วนสำคัญของการตลาดที่เข้ามา สู่ในชีวิตของประจำวันของคนเรานะครับต้องยอมรับว่าออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
คนหันมาซื้อของออนไลน์เพิ่มขึ้นและมากขึ้น
ค่ะ
ทุกๆปี
ง่าย
ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
สะดวกขึ้นนะครับ แต่ network เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการคนที่ก็อยากจะมาทำธุรกิจกับ การเป็นเครือข่ายเนี่ย
อืม
สูงเหมือนกัน เพราะว่าการทำธุรกิจ
ค่ะ
network เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเดียวที่สามารถสร้าง passive income ให้กับผู้ประกอบการได้เร็วที่สุดและง่ายที่สุด
ค่ะ อ๋อหมายความว่า online networking เนี่ยจะเป็นผู้บริโภคก็ได้
ใช่ครับ
จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้
ใช่ครับ
ทั้งสองอันนี้คือสามารถทำได้เลย
ทำได้ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็เป็นตลาดทั้งโลกเป็น
ค่ะ
global ครับ เป็นตลาดทั่วโลกเลย
อืม
สามารถทำได้ทั้งสองอย่างคือทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ประกอบการครับ
อืมเพราะโดยปกติแล้วนะคะเวลาที่เราแบบอยากจะซื้ออยากจะขายอะไรบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะทำธุรกิจ
ใช่ครับ
นะคะแค่อยากจะเข้ามาหาสินค้าที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ซื้อขายจบไป
ครับ ครับ
ส่วนในระบบ network ก็คือต้องมีการขายสินค้าต้องเดินออกไปทำยอดต้องไปหาสมาชิกเพิ่ม
ครับ
ซึ่งคือต้องออกไปอ่ะเพื่อจะไปดำเนินกิจกรรมเนี้ยแต่
ครับ ครับ
online networking ต้องออกไปไหมคะ
เอาไม่ ใน online networking ตอบโจทย์ตรงนี้ครับ
ค่ะ
คือในสมัยก่อนในการที่บริษัท Set System มา เรารู้ว่าปัญหาเดิมๆในการทำ network เนี่ยคุณต้องไปทำเว็บไซต์เอง คุณต้องไปทำ gateway payment เอง
อืม ค่ะ
คุณต้องไปหาสินค้าเอง
อืม
คุณต้องไปจัดการเรื่องส่งของเอง ตรงนี้เราจะทำทุกอย่างไม่มีตอบโจทย์หมด แล้วก็เราก็ตอบโจทย์ในด้านเครือข่ายด้วย คือเครือข่ายเดิมๆเนี่ยคุณต้องไปวิ่งหาสปอนเซอร์คน
อืม
วิ่งขายสินค้าเขา วิ่งสาธิตสินค้าเขาซึ่งในระบบของเรานี่เราจัดทำเป็นวิดีโอให้เสร็จ
อืม
หาสินค้าให้เสร็จทำเว็บให้คุณเสร็จ หน้าที่ของเราก็แค่ Copy link แล้วก็
ค่ะ
paste link นั้นนะครับ
อืม
ลงไปใน Facebook Instagram YouTube Google Plus นะครับที่เป็นโซเชียลมีเดียที่ท่านเล่นอยู่แค่นั้นเอง แล้วท่านก็สามารถสร้างรายได้ของท่านง่ายๆ บนมือถือของท่าน
อืมและตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าสมาร์ทโฟนนี่หาซื้อง่ายมาก
ครับ ครับ
นะคะราคาก็ไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ
นะคะเพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ online networking ได้ทันทีเลยหรือเปล่าคะ
แน่นอนเลยครับปัจจุบันนี้ต้องเข้าใจว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยขายถูกมากเหลือเครื่องหนึ่ง1,000กว่าบาทเองนะครับแล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่นด้วย
ค่ะ โอ้โหง่ายมาก
นะครับสะดวกสบายแล้ว
ค่ะ
ท่านคิดดูนะฮะถ้าท่านมีธุรกิจที่ท่านไปที่ไหนก็สามารถทำธุรกิจได้แม้กระทั่งอยู่ในบ้านแม้กระทั่งนั่งรอลูกอยู่หรือนั่ง เรียนอยู่หรือ นั่งทำงานอยู่หรือกินข้าวอยู่ก็ยังสามารถทำธุรกิจได้ทันทีนะครับ
อืม ค่ะ ทุกวัยเลยไหมคะ
ทุกวัยครับตั้งแต่
เปิดโอกาสให้หมดเลย
ได้ครับตั้งแต่เด็กยันผู้เฒ่าฮะที่ขอให้
แค่
Copy ส่งได้
แค่มีสมาร์ทโฟนโทร
ใช่ครับพร้อมให้ข้อมูลหมดครับแล้วก็เราก็มีการอบรมนะครับก็สนใจก็สามารถจอง ที่นั่งเข้าอบรมได้นะครับ
ค่ะอันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีครับ
โอ้อย่างที่บอกนะคะทุกอย่างเนี่ยทาง online networking set ไว้ให้หมดแล้วแม้กระทั่งการ training
ครับ
การสอนว่าเราจะทำธุรกิจอย่างนี้แบบไหน
ครับถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของขั้นตอนการ ใช้ สมาร์ทโฟนเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกไปไหนเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ทำได้ไปรับลูกอยู่โรงเรียนก็ทำได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จะเป็นอาม่าอากงที่นั่งเล่นโทรศัพท์ Facebook แค่กด paste Copy แล้ว paste ได้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ง่ายมากกับ online networking นะคะและเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราคงจะได้มาคุยรายละเอียดกันต่อแล้วก็คุณภูวิทย์ก็คงยังคงอยู่กับเราด้วยแต่ว่าในช่วงนี้เราคงต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ สวัสดีครับ